นะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยวันนี้เราอยู่กับรายการมาค่าเกมเมอร์กันแล้วนะ วันนี้นะครับเราก็จะมา เล่น เกมมาครับในมินิเกม กันดีกว่านะฮะ เล่นในตัวเองดีกว่า โอเคมา เล่นอะไรดีอะ เดี๋ยวขอ stop เอาละครับเราก็มาต่อกันเลย นะฮะ นั่นคืออะไรอันนี้ Ultra Toy What the fucking shit นั่นคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ มันคืออะไรวะ นะมันคืออะไรมันคืออันหยังอะ มันเป็นอันหยังสิเนาะ ได้เป็น VIP ที่นี้ เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้เล่นรหัสนี้มานาน VIP ได้เลยครับ กินกับข้าวมีใครมาเติม ไม่มีเซิร์ฟว่างเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเซิร์ฟไหนว่างเดี๋ยวเราเข้าเอง เยอะ 7 6 5 4 3 2 1 ปุ้ง เอ้า โอเคเข้าแล้ว แชท สีแดง เราอยู่ทีมเรด ใครอยู่ทีมเรากี่คนวะ พวกนี้มันเล่นกันเป็นไหมวะ อย่าบอกว่าเล่นไม่เป็นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ 2 1พร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ต่อแบบ professional โอเค ได้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กินกับข้าวพอมีแรงเดิน โอเคเพื่อน โอเค ผมจะทดสอบว่าถ้าสมมติว่าเราตกลงไปตาย คือแบบเอาของหาย โอเค ใส่ไป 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 อุ้ย นั่นทีมอื่นก็ไม่บอกนะ โอ้ย กับข้าวผมมีแรงเดิน ไฟยิ่งดับแมนครับ อะไรเนี่ยแบบแหลกมากอะ เตียงแตกเลยเห็นไหมเพื่อน ไม่เป็นไรครับ ด่านแรกครับ โอ้ โดดตายแป๊บ อะไร ก็ อะไรวะ พอ